สวัสดีครับ เรามาดูจับชนเลขท้ายสองตัวกันนะครับ จับชนเอานะ ให้ลองทำงวดแรกนะครับ ลองทำดู นี่เอาจากนี้นะ ม้าสีหมอก ม้าสีหมอกนี่ยังไม่เคยหลุด 2 4 5 6 9 แล้วก็ของแจ็คพอต 1 1567 เนาะ 1567 แล้วก็เจ้ฮวย เจ้ฮวยนี่ก็ 2579 2579 แล้วก็ตรงนี้หยกทิพย์ 2469 แอดจะลองจับดูนะ แล้วก็ลาภลอย ลาภลอยนี่ 2489 มันชน ชนกี่ตัว สอง สองชนสี่ ห้ามีสาม หก สี่ก็สาม เจ็ดก็สาม มีเก้า สองเก้า ชนเยอะสุดก็สองกับเก้านะ ไม่ลองก็มี สี่ ห้า หก เนี่ย สี่ก็มีสาม ห้ามีสาม หกก็มีสาม เจ็ดมีสอง แปดน้อย นี่ เพราะฉะนั้นเราต้องยึดตรงนี้ 21 22 23 24 25 26 แล้วก็ 20 20 มันออกไปแล้วนี่นะ 91 92 93 94 95 96 97 98 99 90 ถ้าสองมาอีกนะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเก้ามาก็มีประมาณนี้นะ เด่น อันนี้เด่นนะ เลขเด่นนะ 29 รองมีเยอะหน่อย 40 41 42 นะครับ ผมจะเอา ถ้าสูตรนี้ไม่หลุดใช่ไหม เจ้ฮวย เจ้ฮวยก็เด่น มาเลขดับก่อนนะ แต้ม เอาแต้มก่อนงวดนี้ แต้มมี 5 6 ตัดด้วยแต้มนะ แต้มมีอะไร 5 6 7 8 9 5 6 7 8 9 แล้วก็ 2 แต้มมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นแต้ม 4 นี่ตัดได้ 5 6 7 8 9 0 นี่ก็ตัด 2 มีนะ 3 ด้วยเนี่ย 3 นี่ก็ตัด แต้ม 0 แต้ม 1 แต้ม 3 แต้ม 4 5 6 7 8 9 อันนี้ 4 ไม่มีนะ 5 6 7 8 9 0 ไม่มี 1 ไม่มี 2 มี 3 ไม่มี 5 6 7 8 9 0 ไม่มี 1 2 มี 3 ไม่มี 4 ก็ไม่มีนะ 6 7 8 9 ตัด 1 2 3 3 กับ 4 ตัดแต้ม เดี๋ยวแอดจะตัดเลขดับให้ด้วยนะ เลขดับงวดนี้ เลขดับงวดนี้มี 0 04นะ 047นะตัวนี้นะ เลขดับเลขดับ 4 5 มันก็จะเหลือนี่ 2 3 3 2 4ติดดับนะครับ 4ติดดับ 5 2 5 5 2 2 6 6 2 7ก็ติดดับนะครับ เรื่อง20ไม่มันไม่มาแล้วเลย อันนี้ 93 39 96 9 7ติดดับ 98 89 99มีโอกาสมาไหม 99ก็0ติดดับนะ0 4ดับ ใช่ไหม0ก็ติดดับ เลขดับมี0147เลขดับมี01479นะครับทุกคน ไม่รู้มันจะเอาอยู่ไหม มันก็เนี่ยเคยหลุดนะ เพราะฉะนั้น ที่แอดมั่นใจก็มี7 0 1 4นะ9 9ก็มั่นใจอยู่ 5 1 5 2ไปแล้ว 5 3 3 5 4ไม่เอา 7ดับ 62ไปแล้ว 63 แล้วก็ 66 แล้วก็มี 69ไปแล้ว นี่นะ มันจะเหลือประมาณนี้ ดูดับ 10 ดับหน่วยก่อน ดับ 10งวดนี้นะ 3 3กับ 7 อันนี้ดับนะ ดับหน่วยงวดนี้ ดับหน่วย 8นะครับงวดนี้ ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ เด่น สองตัวนะครับ ตัวล่างแล้วกัน 16 6 6 8 2 3 2 5 2 6 9 3 9 6 มีแค่นี้นะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อันนี้คัดจากเลขเด่นนะ ก็จากเลขเด่นห้าสำนักนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ